สวัสดีครับทุกคนวุ่นวายสตอรี่ Channel นะจ๊ะไอ้เจ้าสาว ถึงบ้านแล้วลูกถึงบ้านแล้วถึงบ้านแล้ว ถึงบ้านแล้วไหนดูซิมันจะตื่นเต้นกับบ้านไหมตื่นเต้นกับบ้านที่อุดรไหมคือไม่ได้อยู่แบบ นานแบบนานมากอะทุกคนเพราะว่าไปอยู่ เออเอออะบาสบาสบาส อะอะไปหาบ้านหาบ้านหาบ้านอะบาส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 เปิดประตูให้มันลงบาสเปิดประตูให้มันลงดูหาบ้านหาบ้านลูกหาบ้านหาบ้านนู่นหาบ้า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 น บาสลงมาหาบ้านลงมาหาบ้าน อ้าว <laughs> เขาบอกหมาเมื่อเนาะ
ปวดเหี่ยวนะปวดเหี่ยวนะปวดเหี่ยวนะยายปวดเหี่ยว
หาที่เยี่ยวลูกอันนั้นไม่ใช่ที่เยี่ยวไม่ใช่ที่เยี่ยวไม่ใช่ที่เยี่ยว
โอ้ยคิดหอดเงี้ยหลังนี่แห้งเด้ คิดหอดโอ้ยคิดหอดเงี้ยหลังนี่แห้ง
ทำไมเป็นแบบนี้เอามาเชี่ยวมาเชี่ยวมาเชี่ยวเป็นอะไรทำไมเป็นแบบนี้เป็นอะไร
มาดีใจนะไม่ได้กลับมาเงี้ยหลังนี่โดนบ้านบ้านดีใจบ้านดีใจบ้านดีใจไม่ได้กลับมาเงี้ยหลังนี่โดนบ้านโอ้ยอ๋อได้มากับพวกเนี่ยกับพวกกับพวกเนี่ยบ้านกับพวกเนี่ยกับพวกเนี่ยคิดหอดบ้านคิดหอดบ้านเลยไม่ได้กลับมาเงี้ยหลังนี่โดนก็ดีใจนะกับพวกอีกบ้านกับพวกอีกกับพวกอีกกับพวกอีก บ้านพวกเก่าพุ่งนะพ่อหนูเครียดแล้ว
มันจะดีใจอะไรขนาดนั้น ฮะดีใจอะไรขนาดนั้น
ดีใจแล้วเด้อไม่ได้มาตั้งแต่เนาะดีใจเลยหนูหนูไงที่เงี้ยหลังนี้ได้เนี่ยหนูไม่ได้ไงอยู่บึงกาฬนะหนูเป็นสาวในเมือง
ไม่ใช่สาวอุดรนะลูกนะ <laughs> หนูเป็นสาวอุดรไม่ใช่สาวบึงกาฬหนูมันดีใจดีใจอะไรดีใจไหม
ดีใจมากดีใจโอ้ยไม่ได้กลับมาหนูก็บ่คิดว่าหนูสิตื่นเต้นกับกันกลับมาขนาดนี้โอ้ยคิดว่ากินขี้กินเยี่ยวเจ้าของเนี่ยวะ
<laughs> แม่มันอุ้ยนี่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  เออมึงบอกไม่เนี่ยเห็นบ่อสากดีใจอะไรขนาดนั้น
โอ้ยแต่ละมั่งนี่ยายอาบน้ำไหมปะเขาเหนียวก็เลยนะ สำรวจบ้านกันนะสำรวจกันโอ้ยดีใจจนเห็นยังก็เจอแล้วแต่ได้แม่ผู้เดียวซิ่งแห้ง
เขาสากเข้าบ้านก่อนอ๋อมันเห็นน้องเห็นไหมนู่นน่ะ มันมองหน้าน้องอยู่นู่น นี่
ผัวไหมเนี่ยหน้าเขาเนี่ยเร่งไหวเร่งไหวเร่งไหว
อ๋อมันเห็นน้องเห็นน้องเหรอลูกเห็นน้องดูมันสั่นหาง อ้าวเฮาแล้ว ในขณะที่เขาสากกำลังดีใจนะครับเราสังเกตเห็นได้ว่าเรามีผู้ชมสองคน <laughs>
ไปแล้วเข้าบ้าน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 แล้ว
เข้าบ้านเข้าบ้านบ้านบ้านเอิญบ้านเอิญเอาบ้านเอิญเอาบ้านเอิญเอาเออไม่หาน้องไม่หาน้องเออดีใจ
โอ้ยยายดีใจหลายก็จะได้กลับมาที่นอนยันหลังนี้แน่น่ะโอ้ยบ้านเก่าพุ่งสั่งแน่บ้านเก่าพุ่งสั่งแน่แล้วไอ้สั่งให้อ่อนแล้วบาแล้วเก่าพุ่งสั่งแล้วบาปะคือดิบอกเก่าพุ่งกู
เป็นอะไรนักหนามาเนี่ย พระสากดีใจอะไรขนาดนั้น
ดีใจเลยนะพ่อนะสากซ้ำใหญ่อยู่บ้านหลังนี้นะจะพาสากไปอยู่อย่างบ้านนอกทุรกันดาร พ่อจะเป็นเอิญอย่างบุกกันหนูดีใจอยู่นะหนูขอสบตากับผู้ชายบ้านตรงขาแม่กับบ่ได้
ไปสำรวจบ้านดีกว่า
โอ้ยคิดหอดกินขี่กินเหี่ยวจากของได้บัดแต่ได้หน่อยขึ้นมาแลนมาขี่มาเหี่ยวอยู่นี่เนาะได้ละพาไปอยู่บ้านนอกบ้านนี่น่ะบ้านนอก
อุ้ย ยายพาหนูไปอยู่บ้านนอกแล้วลูก
แมนพ่อยายพาหนูไปอยู่บ้านนอกบ้านที่นี่นะหนูน่ะเป็นสาวในเมืองหนูน่ะเป็นสาวอุดรหนูใหญ่อยู่นี่โอ้ย เหี่ยว
เป็นหมาเป็นผู้ยงผู้หญิงมาฉี่แรงได้ยังไงล่ะเออ
โอ้ยคิดหอดเอากินกินเหี่ยวอีสวยกับปลาขาวเจ้าตัวนี้นี่นี่มันไม่กินขี่ปลาขาวเจ้าอยู่นี่เอาคิดหอดได้ปะ นี่นี่บักข้าวเหนียวไข่เหี่ยวใส่บางนี่นะพ่อน้องคือบ่ได้มานำเฮาว่าโอ้ยหนูสิคิดฮอดได้บัดนี้หนูสิได้ใส่ชีวิตผู้เดียวตั้งหลายมือนี่นะคิดฮอดเขาเจ้าเด้